สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันเป็นคลิปที่หกแล้วนะคะ ของงวดใหม่นี้ วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ใครมีฝันดีฝันเด็ดอะไรก็เล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนแอดนั้นนะคะจะตามหาความฝันแม่นๆ ความฝันดีๆ ที่ได้เลขชัดๆค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านจากทุกช่องทางที่นำมาเล่านะคะ ขอให้บุญจากการแบ่งปันนี้ส่งผลให้คนเล่าฝันทุกคน โชคดีร่ำรวยเช่นกันค่ะ เราไปดูฝันที่หนึ่งในคลิปนี้กันเลยค่ะ ฝันที่หนึ่งนะคะ เป็นฝันจากพ่อชัยคนฝันแม่นจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ พ่อชัยฝันนะคะ ว่าตัวเองน่ะไปนอนอยู่ในป่า แล้วก็ถูกงูยักษ์ มีหงอนเหมือนพญานาคค่ะ มารัดที่หัว พอรัดหัวเสร็จก็คายปลาออกมาจากปากนะคะ ปลาตัวใหญ่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ตัวผู้ฝันนั้นอายุ ห้าสิบเอ็ด ย่าง ห้าสิบสอง ปี เกิด สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ พ่อชัยคนฝันเขาตีเลขเพิ่มก็คือ เจ็ดห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าสอง ค่ะ เพื่อนๆจะตีเป็นเลขอื่นก็ได้นะคะ ลองพิจารณาฝันนี้ดูค่ะ ฝันที่สองค่ะ จากพ่อหญิงช่องบ่าวแอม หลังจากที่ไปเกี่ยวข้าวแล้วก็ทำพิธีเลี้ยงผีไร่ผีนาแล้วนะคะ กลับมานอนฝันค่ะ ฝันว่ามีคนแก่มาหาสองคน มาบอกว่าได้กินอิ่มหนำสำราญดี ก็เลยจะมาบอกเลข พ่อหญิงเล่าว่าผีนาที่มาหาเนี่ยเขาเขียนเลขใส่เสาบ้านให้ตัวสีแดงๆเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าดูเอานะของดี เลขที่เขียนให้ก็คือ สองเก้าห้า กับ เจ็ดห้า ค่ะ ฝันที่สามนะคะ คุณยายเยือน ช่องโชคดีชาแนลค่ะ ฝันถึงผีผู้หญิงมาหา มาเรียกว่าแม่แม่ แล้วบอกเลขงวดวันที่หนึ่งนะคะ ผีบอกว่าเลขงวดวันที่หนึ่งนี้ออก ศูนย์เก้าสอง นะ ได้ยินแค่นั้นยายก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกลับหัวตัวเลขแล้วก็ตัดสองตัวกันด้วยนะคะ ฝันที่สี่จากน้องลาช่องเบานอง ตอนนอนเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ ได้ยินเสียงคนแก่ผู้ชายมาเรียกค่ะ มาบอกว่าอยากกินขนมให้ซื้อขนมให้ด้วย แล้วบอกว่าจะไปแล้วนะ สองเก้าสี่ นะ ผู้ฝันคิดว่าท่านน่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางค่ะ สามฝันที่เล่ามานี้นะคะ จะมีเลข เก้าสอง ค่ะ ที่ตรงกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกัน หกสอง เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ห้าค่ะ แม่บัมช่องป้าบนคนอีสาน แม่บัมฝันเห็นพระพุทธรูปสีเหลืองอร่ามสวยงามค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงจากพระพุทธรูปพูดด้วยนะคะ บอกว่าบอกเลขแล้วนะ ให้ดูเอา ผู้ฝันก็มองดูที่องค์พระพุทธรูป แล้วไปมองเห็นเลขที่คอพระค่ะ เป็นเลขหกแปด สลับไปมานะคะ หกแปดแปดหก ขึ้นอยู่แบบนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกัน เก้าแปดแปดเก้า เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่หกค่ะ เนียงอินจากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ เนียงอินเป็นอีกคนที่ฝันแม่นค่ะ งวดที่แล้วเลขฝันเข้าสี่ห้านะคะ งวดใหม่นี้ฝันว่ามีคนแก่มาตามที่บ้าน บอกว่าให้ไปดูนา เดี๋ยวจะพาไปดูนานะคะ ผู้ฝันก็ไปกับยายค่ะ แล้วยายก็พาไปดูที่ที่นาแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้ฝันบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่นาของผู้ฝันค่ะ แล้วยายก็บอกว่าเดี๋ยวไปพักที่กระท่อมของยายก่อน ยายพาผู้ฝันไปนั่งในกระท่อม แล้วก็บอกให้มองดูข้างบนสิ เห็นไหม ผู้ฝันบอกว่าเห็นค่ะยาย เห็นเลข ยายบอกเออ แค่นั้นแหละ ตั้งใจพามาแค่นั้นแหละ แล้วยายก็บอกว่าที่หลังไปนาอย่าลืมเรียกยายนะ เลขที่เนียงอินเห็นที่กระท่อมยายก็คือ ศูนย์สามหก นะคะ เห็นเป็นตัวสีแดงๆเลยด้วย ผู้ฝันให้กันเลข ศูนย์แปดหก เอาไว้ด้วยนะคะ เลขสามกับเลขแปด เลขเดียวกันค่ะ บ้านเลขที่ผู้ฝันคือ หนึ่งสามเก้า ค่ะ อย่าลืมเอาไปแตกเล่นสองตัวกันด้วยนะคะ ฝันที่เจ็ดค่ะ ฝันของพี่นางช่องเบานอง ฝันถึงรถคันใหม่ป้ายแดงของตัวเองนะคะ ฝันสองคืนติดเลยค่ะ คืนแรกที่ฝันนั้นเป็นคืนวันโกน ฝันว่าแต่รถดังเอง แต่ผู้ฝันไม่ได้เดินไปดูนะคะ พอคืนที่สอง ฝันในคืนวันพระ ฝันว่าแตรรถดังอีกแล้วค่ะ คราวนี้ผู้ฝันเดินไปดู เห็นเลขขึ้นที่ฝากระโปรงรถนะคะ เป็นเลขสามตัวสองชุด ก็คือ แปดหกห้า กับ เจ็ดหกสี่ ค่ะ ส่วนทะเบียนรถป้ายแดงที่ฝันถึงคือ หกหกศูนย์เก้า นะคะ สำหรับเลขที่เห็นในฝันนั้นก็อย่าลืมกลับหัวเลขหกเลขเก้ากันเอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่แปดค่ะ เป็นฝันจากกลุ่มใน เฟซบุ๊ก นะคะ กลุ่มเล่าฝัน ผู้ชายเขานอนกลางวันค่ะ ฝันว่านั่งรถกระบะไปกับพ่อ แล้วก็ไปจอดลงไปซื้อของในตลาดนัด พอซื้อของเสร็จเดินกลับมาที่รถ เห็นโลงศพสองโลงค่ะ อยู่ท้ายกระบะ ผู้ฝันก็ถามว่าใครเอาโลงศพมาใส่รถ พ่อก็เลยบอกว่าก้มดูทะเบียนซิ ใช่รถเราไหม พอผู้ฝันก้มดูทะเบียน ไม่ใช่รถผู้ฝันค่ะ แต่ว่าสีเนี่ยเป็นสีเดียวกัน สักพักพระกับเด็กวัดก็เดินมา แล้วถามว่ามองอะไรหรือโยม เห็นชัดไหม ผู้ฝันบอกว่าเห็นชัดเจนเลยครับ ท่านก็บอกว่านั่นแหละรางวัลที่หนึ่ง อย่าลืมทำบุญถวายสังฆทานให้กับผู้วายชนด้วยนะ เขาไม่มีญาติ พอเด็กวัดปิดท้ายกระบะก็เห็นป้ายเขียนชื่อวัดค่ะ ส่วนทะเบียนนั้นเป็นป้ายแดงนะคะ เป็นเลข แปดสองขีดสามเก้าสองสี่ เขียนว่าเป็นรถใช้ระหว่างซ่อม ส่วนทะเบียนรถของพ่อผู้ฝันนั้นเลขทะเบียน หกหกสองสี่ นะคะ ฝันที่เก้าจากกลุ่มหวยฝันใน เฟซบุ๊ก เช่นกันค่ะ เป็นผู้หญิงฝันนะคะ ฝันว่าพระสงฆ์ขับรถยนต์ให้นั่ง จะไปส่งที่บ้านนะคะ ผู้ฝันนั่งอยู่ด้านหลัง แต่รถที่ขับไปนั้นไม่ถึงบ้านสักทีค่ะ ขับวนไปวนมาเจอแต่วัด ในฝันไม่รู้ว่าเป็นรถใครนะคะ ส่วนทะเบียนรถของผู้ฝันก็คือ แปดห้าห้า บ้านเลขที่ผู้ฝันคือ ห้าหกสี่ ค่ะ ฝันที่สิบเป็นผู้หญิงฝัน ฝันว่าแฟนเก่าพานั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถแหกโค้งค่ะ แฟนนั้นเสียชีวิตคาที่ทันที เลือดนองเต็มพื้นถนน ส่วนตัวรถนั้นขาดครึ่งท่อนค่ะ แต่ว่าตัวผู้ฝันเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ ทะเบียนรถก็คือ สองเก้าสามสี่ อายุแฟนเก่า สามสิบสอง ปี เกิด สองห้าสามหก ค่ะ ทั้งหมดที่เล่ามาคือความฝันเท่านั้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค หาซื้อล็อตเตอรี่นะคะ หาซื้อเลขเอาไว้ อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครชอบเลขไหนก็เอาไปเทียบกับเลขฝันตัวเองดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ